เลยครับพี่น้องสามคนของพี่อินครับเอาอิลีตีสถิตเป็นอะไรที่อยากไปมากตอนนี้แกกลัวแกไม่กล้าไป <laughs> จ้าเส้นทางยิ่งสบายแต่ว่าคนขับรถแย่สวัสดีจ้าอินสตูดิโอพิธีบอกเนาะจ้าหมูยองสวัสดีคุณทิพย์นิพาด้วยค่ะจ้าดวงใจกับภูไทยแล้วก็ลำสวยๆนะจ้าพี่จิตตา ทำยังไงเนาะก็ให้ผ่านทำเป็น original ค่ะพี่จิตตาเขาเป็น ori มจ้ารอไป ชมพี่จิตตาเอ่อจะลำภูไทยให้ดูเนาะจ้ะสวัสดีโชคชาเอ่อหกเดือน หกถึงเจ็ดเดือนแล้วค่ะจ้ะแต่ว่าไอ้เจนนิเฟอร์แมนยูแมนเพราะว่าเจนนิเฟอร์มาคลิปปังเนาะจ้ะเลยบ่ต้องมาไลฟ์สดทุกวันค่ะจ้ะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้ยายอจ้าผมพิริยะจ้ะ จ้ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ดวงตาบอกเนาะจ้าโชคชัยสวัสดีจ้าพิทิพย์นิพาสวัสดีโชคชัยเนาะจ้าจ้าสวัสดีกันเนาะจ้าสวัสดีไปลามาไหว้เนาะจ้าคนไทยกันเนาะจ้าขึ้นบ้านยายออกฝนตก ฝนตกเย็นเย็นจากเคดี้จุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่งแต่เช้าเลยสถิตบอกเนาะจ้าสวัสดีฉลองผ่าน stream จ้า จะฉลองผ่าน stream หลังจากที่รอมาตั้งสองเดือนกว่าจ้าสวัสดีค่ะพ่อนี่น้อยอยาก เก่งมากจ้าครูปุ้ยสวัสดีค่ะครูแม่ปุ้ยเคดี้สวัสดีแม่ปุ้ยนะคะ จ้าป้าก็ได้เข้าไปทันหรือจังใดจ้าอ๋อตีจ้าโอ้เป็นพี่น้องกันเนาะจ้าแต่ว่าคนละหุ่นเนาะจ้าสวัสดีค่ะคุณอามเคดี้จ้าวางสันจ้า สวัสดีกันไปสวัสดีกันมาเนาะจ้าเป็นคนไทยตื่นมาก็ต้องสวัสดี สถิตบอกว่าเย็นนี้เดี๋ยวไปฉลองความสำเร็จกับพี่เจนนิเฟอร์นะครับสามทุ่มจ้าพี่จ้าสวัสดีจ้า คุณอามก็บอกว่ายินดีที่ได้รู้จักทุกคนด้วยจ้าจากคุณอามบอกเนาะจ้ายินดีที่ได้แต่เรื่องกับข้าวอาหารจะไม่ค่อยสะดวกทำเพราะยายอทำกับข้าวไม่เก่งเนาะจ้ายายอส่วนมากทำกับข้าวก็มีแต่ตานมทำจ้าตานมก็เช้ามาแกก็ทำอย่างนี้เลยเนาะจ้า จ้ะคนเมืองพลมีแต่คนโกโก้ใส่เสื้อโหลมีแต่ตัวแดงแดง ราคาก็ผู้ปุยสวัสดีด้วยจ้าจ้าดวงตาสวัสดีจ้าพิจิตาสวัสดีดวงตาจ้า ความจริงครับจังสันกันยินดีด้วยนะจ้าพี่น้องเนาะจ้าจ้า ปาสูสวัสดีสถิตจ้า จ้าปาสูสวัสดีสถิตด้วยจ้าสุภาลาสวัสดีครับปาสูเคดาจ้า ส่งออกไปแล้วครับขอบคุณครับอินสตูดิโอจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ขอบจะมีชายใดไผได้ต้องการ ไม้ปองน้องมันแม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านดวงตาบอกเนาะจ้าโชคชัยสวัสดีจ้าพี่ทิพย์นิพาสวัสดีโชคชัยเนาะจ้าจ้าสวัสดีกันเนาะจ้าสวัสดีไปลามาไหว้เนาะจ้าคนไทยกันเนาะจ้าวันนี้สวัสดีทุกคนเด้อครับจ้าสวัสดีปะสูจ้าเต้นรำได้ค่ะวันนี้เต้นรำแล้วปักหมุดไว้ที่ลีได้เนาะจ้าถ้าผู้ใดว่างเนาะจ้าสนุกสนานแบบเบิดเบิดเนาะจ้าไปบ้านน้องแคทไปออสเตรเลียได้เด้อจ้าจ้าสวัสดีครับพี่รัตนาพรพี่ก็ใช้ชีวิตปกติเนาะจ้ะแต่ว่าแกกลัวแบบว่าเส้นทางที่เรากำลังไปนี่นะ <laughs> แกบอกแกกลัวแกแบบ จากตำบลอีหยางน้องแคทจ้ะจ้ะ พี่จิตตาสวัสดีจ้าพี่รัตนาพรบอกทุกท่านจ้าเคดี้บอกนะจ้าจ้าพี่จิตตาสวัสดีเคดี้นะคะจ้า ดวงตาก็สวัสดีพี่จิตตาดวงใจบอกสวัสดีจ้าทักทายส่งกำลังใจเช่นกันค่ะพี่พาจ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าพี่นี้ดวงตาบอกสวัสดีดวงใจบอกจ้าเมื่อคืนนี่นอนเย็นสบายสบายจ้า แบบไม่อยากจะลุกขึ้นมาเลยจ้า <laughs> แต่ก็ต้องลุกเนาะจ้าเพื่อมาทำหน้าที่เนาะจ้า รุ่นที่จ้าน้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานจ้ะพี่จิตใจอ่อนได้แต่นอนตะแคง ยามเมื่อแรงฝันหวานยายออกกับคนขอนแก่นด้วยจ้ะ เรียกร้องเพลงนี้นู่นเลยจ้ะแต่ว่าตานมบอกไม่กล้าไปว่าจะขับรถกันไปเรื่อยๆสองตายายเนาะจ้ะแต่ตานมบอกว่าตอนนี้ไม่กล้าไปนะลาที่ว่าแยกดีกันเนาะจ้ะ สวัสดีสวัสดีวันใหม่จ้ะ สวัสดีมีแต่ความสุขสนุกสนานจ้ะตื่นน้อยอยาก เก่งมากจ้ะครูปุ้ยสวัสดีค่ะครูแม่ปุ้ยเคดี้สวัสดีแม่ปุ้ยนะคะ จ้าป้าเคดี้จ้าก่อนจะลา ขอคำสัญญานิดหน่อย ว่าจะขอ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ที่เป็นครีเอเตอร์ทุกๆท่าน สวัสดีจ้าเพื่อนๆใน เฟซบุ๊กจ้าสวัสดีคุณมา ว่ายายอก็เหมือนว่าถางหญ้าถางอะไรถ้าอะไรยายอก็ไม่ค่อยแข็งแรงก็ทำไม่ค่อยได้คอนเทนต์ยายอก็ส่วนมากก็เป็นคนขอนแก่นจ้ะแต่เป็นคนอำเภอพลน้อยจ้ะแต่มาได้สามีเป็น คนแว้งใหญ่จ้ะยายอก็เลยมาอยู่บ้านสวนแว้งก็ได้เนาะจ้ะบ้านเคดีเนาะจ้ะ จ้ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานรักน่ารักจากคุณอินบอกจ้ะสวัสดีจ้ะเคดีจ้ะปะสุสวัสดีเคดีด้วยจ้า ยิ้มสถิตสถิตเข้ามาจุ๊บที่ห้องดีจ้าอินสตูดิโอบอกจุ๊บจุ๊บเคดีจ้าสวัสดี คุณอินจ้าจ้าดวงตาบอกเนาะจ้าเคดีเคดีใช้ชีวิตประจำวันเราก็ลงอันนั้นเลยจ้ะยายอก็ประมาณนั้นจ้ะ กับพร้อมพี่ลงไหลเพิ่นลงไหลเอ่อสอเอ่อรู้สึกเห็นเคดีบอกยินดีด้วยนะคะ พี่เจนนิเฟอร์จ้ะสวัสดีครับเคดีจ้ะพอพอเนตรบอกเนาะจ้ะเนตรสุพรรณจ้ะ จ้ะเดินลอยคอยหา จ้าเคดีครับผมครับผมเช่นกันครับอาทิตย์บอกเนาะจ้ะ จ้าเคดีบอกจ้ะเนตรสุพรรณพี่ทิพย์สวัสดีเนตรสุพรรณด้วยจ้ะสวัสดีจ้ะพี่พี่รัตนาพรจ้ะผมพิริยะบอกเนาะจ้ะรับสามทุ่มที่ ที่อเมริกาค่ะจ้ะอรุณสวัสดิ์นะคะครูปุ้ยคุณสวยอย่าออกไปอยู่ดูอ่าดูถ้าเกิดว่าช่วงนี้เขากะ ค่อยๆค่อยๆทยอยนะจ๊ะถ้าเราคิดว่าอันไหนที่มันไม่โอเคเราเป็น สถิตบอกว่าเย็นนี้เดี๋ยวไปฉลองความสำเร็จกับพี่เจนนิเฟอร์นะครับสามทุ่มจ้าผู้ปุยสวัสดีด้วยจ้าจ้าดวงตาสวัสดีจ้าพี่จิตตาสวัสดีดวงตาจ้า ความจริงครับจังสันกันยินดีด้วยนะจ้าพี่น้องนะว่าเคดีบอกแสดงว่าเพิ่นรู้จักกันเนาะจ้าแต่ว่า ยายออกอะ หัวแต่สิรู้จักเนาะจ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่มาเปิดบอกให้ได้แปลกพนาวาสถิตปาเคดีจ้า พี่จิตตาสวัสดีจ้าพี่พิจิตตาจ้าจุ๊บจุ๊บเคดีไม่ต้องใช้เงินซื้อนาฬิกา เสียงดูเวแววร้องก้องมาได้เวลาตื่นเช้ามาพอดี แต่เสาหอดคำจ้าเนาะจ้าปกติยายออกก็จะนอนบ่เกินสามทุ่มเนาะจ้าแต่ว่าคืนนี้ยายออกจะนอนสี่ทุ่มนะว่าขอบคุณที่คิดถึงเนาะจ้า จ้า สถิตนี่ก็เก่งอยู่เด้เนาะจ้าขนาดทำงานเราก็ยังเข้าไปหาเพื่อนๆได้เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจาบ่อยากมามั่นหมายหัวมันใหญ่ๆของเคดีเด้อจ้าปันอวาเคดีบอกเนาะจากที่รอมาสองเดือนกับอีก กับอีกเก้าวันเนาะจ้าเก้าวันหรือสิบเก้าวันนี่เลยจ้าจ้าแล้วก็ได้โบนัสพ่วงมาสองเด้งด้วยเนาะจ้าออก็ดูจากเคดีก็แล้วกันจ้าสวัสดีจ้าดวงใจ สวัสดีจ้าจ้าสวัสดีด้วยจ้าดวงใจจ้าสุพรรณดวงใจบอกจ้าจ้าพิจิตตาสวัสดีพรหมพิริยานะคะจ้าหมูยองสวัสดีครับในสุพรรณบอกจ้าไม่เพลงอยู่หน้ากลางค่ะจ้าอยู่หน้ากลางพรหมพิริยาบอกอยู่หน้ากลางจ้าวางสันน้องแคทจ้าจ้า คุณอาทิตย์โชคชัยบอกจ้าคุณรัตนาพรจ้าอินสตูดิโอสวัสดีคุณรัตนาพรเด้อจ้าจ้าเห็นเคดีบอกยินดีด้วยนะคะ พี่เจนนิเฟอร์จ้ะสวัสดีครับเคดี้จ้ะพอพอเนตบอกเนาะจ้ะเนตสุพรรณจ้ะจ้ะจากที่รอมาสองเดือนกับอีกกับอีกเก้าวันเนาะจ้ะเก้าวันหรือสิบเก้าวันนี่เลยจ้ะจ้ะแล้วก็ได้โบนัสพ่วงมาสองเด้งด้วยเนาะจ้ะไอ้เนาะจ้ะเป็นพี่กับน้องแต่ว่าคนละทรงเลยเนาะจ้ะคุณอามคุณปุ๋ยสวัสดีจ้าพี่จิตตาสวัสดีคุณอามจ้าจ้ะวันนี้สวัสดีทุกคนเด้อครับจ้าสวัสดีป้าสูจ้าเต้นรำได้ค่ะวันนี้เต้นรำแล้วปักหมุดไว้ที่ลีอาชีพก็ต้องเฮ็ดจังสี่ทุกวันเนาะจ้าเวลาเฮามาตรวจเพิ่นมาตรวจสอบเฮาก็สิได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะจ้าสวัสดีจ้ายายสีจ้าอาทิตย์อาทิตย์สวัสดีครับอินสตูดิโอสวัสดีอาทิตย์เนาะจ้าจ้าเห็นเคดีบอกยินดีด้วยนะคะพี่เจนนิเฟอร์จ้าสวัสดีครับเคดี้จ้าพอพอเนตบอกเนาะจ้าเนตสุพรรณจ้าจ้าอ่าจากซีหาทันแล้วเฮากะลงคลิปไปเนาะจ้าลงภาพนี้